สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาทุกท่าน ไปชมบรรยากาศของอ่างเก็บน้ำทับทิมสยาม ศูนย์หก นะครับหรือว่าอ่างเก็บน้ำบ้านนาจะเรียนะครับชื่อดั้งเดิมก็คืออ่างเก็บน้ำบ้านนาจะเรีย ตำบลปรือใหญ่อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษครับ อ่างเก็บน้ำบ้านนาจะเรียเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กนะครับคุณผู้ชม ก็ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนก็จะมีน้ำแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับโอ้สวยงามนะครับ อ่ะผมจะขับรถลงในตัวอ่างเลยนะครับ นี่แหละครับคือบรรยากาศของอ่างเก็บน้ำบ้านนาจะเรีย อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษครับ นี่คืออ่างเก็บน้ำบ้านนาจะเรียนะครับหรือว่าอ่างเก็บน้ำบ้านทับทิมสยาม ศูนย์หก นะครับเป็นอ่างเก็บน้ำเล็กๆนะครับแต่สวยงามครับ ทางนี้ก็เป็นทางไปสถานี เพาะเลี้ยงสัตว์ป่าจุฬาภรณ์นะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กแต่ก็สวยงามครับ อ่างเก็บน้ำบ้านนาจะเรียตำบลปรือใหญ่อำเภอ ขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษครับ ดูครับมีน้ำไหมครับ มีน้ำแต่ยังไม่ล้นอ่างนะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะเดี๋ยวเรา ขับรถลงไปที่อ่างกันเลยนะครับ อือหือ คุณผู้ชม